ครัวซองถาดแรกของหน้าร้อนปีนี้ที่อิตาลีช่วงนี้อิตาลีเข้าสู่หน้าร้อนแล้วแม่แหววก็ทำครัวซองเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ แต่
วันนี้มาแจกเทคนิคนะคะสำหรับเพื่อนๆนะที่รีดแป้งครัวซองสำหรับอุณหภูมิห้องที่แบบว่าไม่ได้เย็นจัดนะ อุณหภูมิห้องตอนที่แม่แหววรีดประมาณสัก 25-26 องศาเซลเซียสแล้วเทคนิคอะไรนะที่แม่แหววใช้ก็คือแป้งครัวซองของแม่แหววจะต้องมีความเย็นจัดๆเลยนะ
นะคะ
เพราะว่าอุณหภูมิของเราอะค่ะ อุณหภูมิห้องอะมันไม่ได้เย็นมากใช่ไหม เพราะฉะนั้นแป้งของเราอะตอนรีดมันต้องเย็นไม่งั้นอะแป้งมันจะนิ่มไวนะคะ แล้วเวลาที่แม่แหววรีดไปแล้วรู้สึกว่าแป้งอะมันเริ่มนิ่มนะ แม่แหววก็เอาแป้งพักในตู้เย็นก่อน หรือไม่ก็เอาใส่ใน freezer สักประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วค่อยเอามารีดต่อ อันนี้นะคะก็เป็นเทคนิคนะที่แม่แหววใช้นะคะ ในการรีดแป้งครัวซองของอิตาลีช่วงหน้าร้อนนะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูได้ค่ะ อบเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ครัวซอง home bake ดูสีหน้าลูกตอนทานแบบว่าฟินมากๆเลยนะคะ home bake ครัวซองอร่อยๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะ เพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้นะ ไปใช้กันดูนะคะ หรือว่าใครสนใจนะ อยากจะไปเรียนทำครัวซองกับแม่แหววนะ แม่แหววมีคลาสเรียนออนไลน์สอนทำครัวซองและทิมเบอริงมากกว่า 15 แบบสูตรความอร่อยระดับมิชลินสตาร์นะคะ ใครสนใจสามารถทักหาเอ็กมินเพื่อสอบถามรายละเอียดกันได้นะ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลาสเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ